เทียนดี้รุ่น tc-c32rn กล้องวงจรปิด IP Camera ตัวบอดี้พลาสติกอย่างดีแข็งแรงทนทาน กันน้ำกันฝุ่น IP67 ใช้งานนอกอาคารได้สบายๆ จึง สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ วันนี้นะคะเอิญก็มาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่มีความคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้ในปีนี้มากๆเลยนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะทุกคนรุ่น tiandy TC-C32RN นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ เขาเป็นกล้องคู่นะคะ ที่มาพร้อมกับความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซลเลยค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักแบรนด์นี้เท่าไหร่นะคะ tiandy นะคะเขาเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะคะ มีสำนักงานใหญ่และโรงงานผลิตอยู่ที่เมืองเถียนจินนะคะ และเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกเลยค่ะ และจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ทุกคนก็คือเขาเป็นกล้อง IP Camera นะคะ ที่ราคาเทียบเท่ากับกล้องอนาล็อกทั่วๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ กล้องของ tiandy นะคะเขาจะมีความพิเศษเลยก็คือเขาจะมีการ built-in ไมโครโฟนให้ทุกรุ่นเลยนะคะ และเดี๋ยวต่อไปนะคะเอิญจะพาทุกคนมาแกะกล่องกันค่ะ ไปกัน เปิดมานะคะ ทุกคนเราก็จะเจอกับฐานกล้องนะคะ เอาไว้ติดตั้งกับผนังกำแพงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ส่วนชิ้นต่อมานะคะเราก็จะเจอกับตัวกล้องเลยค่ะทุกคน น่ารักมากนะคะ เป็นกล้องแฟลชที่ทำแบบภาพเสมือนพาราโนมาได้นะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ครอบสายไฟกันน้ำค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อมานะคะ เอิญจะมาเล่าสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ให้ฟังกันนะคะ ตัวกล้องนะคะจะมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ระยะ IR ที่ให้มานะคะที่ 50 เมตรนะคะ ตัวเลนส์ขนาด 2.8 มิลลิเมตรให้มุมมองที่กว้างนะคะ เก็บได้ทุกรายละเอียดค่ะ สามารถหมุนปรับกล้องแนวตั้งได้ 350 องศา และแนวนอน 90 องศาค่ะ ส่วนตัวสายนะคะจะเป็นแบบ POE คือต่อสายเส้นเดียวไม่ต้องเดินสายจ่ายไฟเพิ่ม และรุ่นนี้พิเศษตรงที่ใช้ 1 IP ออกได้ 2 Channel ค่ะ ถือว่าประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินสายสุดๆ และนี่นะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลากลางวันค่ะ ด้วยความที่เป็นตัวกล้องความชัด 2 ล้านพิกเซลนะคะ ก็จะได้ภาพที่ชัดเจน เก็บได้ทุกรายละเอียด และรุ่นนี้นะคะ เก็บภาพได้มากกว่าเพราะมีมุมจากกล้อง 2 ตัว สามารถทำภาพเสมือนพาราโนมาได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนช่วงตอนกลางคืนนะคะ หากมีแสงเพียงพอก็สามารถให้ภาพแบบสีได้เพราะรุ่นนี้ให้ค่าลักมาที่ 0.02 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของภาพช่วงเวลากลางคืนค่ะ และรุ่นนี้นะคะ tc-c32rn นะคะ ถือเป็นกล้องวงจรปิดที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาเป็นแบบ on Reivew ด้วยคือสามารถรองรับกับ NVR ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะใช้กับ NVR ของ tiandy นะคะ อันนี้เขาก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เขารองรับกับแอป Easy Life Plus นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยก็คือใช้งานง่ายสะดวกสุดๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะกล้องวงจรปิด tiandy รุ่น tc-c32rn นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เอิญมารีวิวอีกนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ช่องนะคะ หรือกดไลค์ช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอิญขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย